ถ่ายให้เขาด้วยสิ ถ่ายให้เขา
ปลาบู พวกอันนี้ปลาอะไร ปลาบู ปลาสวาย ปลา ปลาทูปลาทู
ไม่อ้วน
สวยนะคะเพื่อนๆ มีทั้งบิน
แม่พาไปดู
มีทั้งลอยคอ
กินเลย โอ้ไปฟังเลย
ให้เพื่อนๆชมน้องนกอย่างเต็มตาเลยนะคะ เขาอยู่อีกหลายเดือนนะคะ มาหาน้องนกกันนะ สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ เก่งอ่ะ มากันทุกปีทุกปีเลย มีคนให้อาหารนะคะ โยนให้เขาเขาก็บินโฉบ อย่างเท่อะ นกนะคะ <laughs> เขามาเนี่ยเขาออกลูกออกหลานนะคะ แล้วเขาก็พาลูกหลานเขากลับไปเลี้ยงจนโตเลย โอ้ยเก่งมากเลยอะดูเขาบินดิ <laughs> ทะเลด้านซ้ายมือนั่นก็ไปทางฝั่งชลบุรีนะคะ สวัสดีไปก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเรามาเยี่ยมน้องนกกันนะ น่ารักเนาะ ดูเขาชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ